เอาละครับก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ซินเจียยุยซินนี้เขาใช้นะครับ ขอให้ทุกคน รวยๆเลยนะฮะ วันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรเห็น ว่าวันนี้เนี่ย พอดีว่า พี่ข้าง บ้านซื้อเจ้าสิ่งนี้มาฮะนะครับ ขอ
เจ๊แย่งกินครับ
โอเคครับ นี่พี่ผมฮะ นี่พี่ผมฮะ โอเค ไอสิ่งที่ผมกินนี่ผมกำลังจะกินมันก็คือไอ้นี่นี่แหละฮะ Mini Oreo ฮะ เป็นของ Nabisco ซึ่งเป็นผู้ผลิตนี่ฮะ ผลิตพวกบิสกิตหรือพวกคุกกี้นั่นแหละครับ แล้วก็ มีชื่ออยู่กำกับด้านบนว่า GoPax นะครับ GoPax นะครับ ที่ Nabisco นะครับ แล้วก็นี่คือ Mini Oreo Bite Size Chocolate Sandwich Cookies เป็นนี่ฮะ เป็นสินค้าที่มาจากอเมริกา คือพี่ข้างบ้านซื้อมาจากอเมริกา หรือไม่ก็อาจจะซื้อมาจาก ที่ไหนในไทยนั่นแหละฮะเพราะว่า มันอาจจะมีขายในไทย คือการนำเข้าเข้ามานะฮะ เดี๋ยวผมจะกินให้ดู สี่ รสชาติเหมือนโอรีโอ เหมือนโอรีโอทั่วไปเลยฮะ ถ้าทีนี้เดี๋ยว คือมันไม่ พอดีผมไม่ได้เตรียมนม เพราะว่าไม่รู้เรื่องว่าจะต้อง ผมก็เลยขอบิดแล้วก็ชิมครีมแล้วก็กินเลยนะครับ เหมือนกับ ชิ้นใหญ่ มันก็คือ โอรีโอนั่นแหละครับ โอรีโอธรรมดานะครับ เพียงแต่ย่อขนาดให้เท่าซูโม่มินิคุกกี้ครับ ย่อขนาดเท่าซูโม่มินิคุกกี้ครับ เป็น แบบกระป๋องเล็กๆนะฮะ น่ากินมากครับ ในนี้ฮะ บอกว่า ถ้ากินเพียง9ในนี้จะให้ กินนะครับ เป็นฉลากโภชนาการนะฮะ เขียน ไว้ว่าถ้ากิน9ชิ้นเนี่ย 130 กิโลแคลอรี่ แต่ถ้ากินหมดเลยนี่ 460 กิโลแคลอรี่ ก็น่าจะพอๆ ก็น่าจะ แคลอรี่เนี่ย น่าจะพอๆกับของโอรีโอใหญ่เลยนะฮะ โอรีโอใหญ่ก็คือไอชิ้นใหญ่ธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละฮะ เอาละครับ ก็มาคุยกับคุณผู้ชมแค่นี้นะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชม ขอให้รวยๆกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ